สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Poom Jai วันนี้เราก็อยู่ในเกม Gigabash กันแล้วนะฮะวันนี้จะมาลุยโหมด โหมดนี้ฮะโหมดเนี่ยอ๋อโหมด นี่ Onslaught ฮะในโหมด Mutant นั่นเอง เฮ้ยไม่เคยเล่นโหมดนี้เฮ้ย เคยเล่นแล้วนี่ไงอ๋อลืม เล่นเป็นก็อดซิลล่าไปถึงระดับยี่สิบเก้า wave ที่ยี่สิบเก้าผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ wave นะ แล้วแน่นอนว่าสองตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ เราจะมาใน ตัวของก็อดซิลล่าฮะไปกันเลย wave ที่หนึ่ง ไม่เล่นนานแล้วเล่นยังไงเนี่ย โอเคนี่ตีนะ อันนี้โอเคนี่หลบ นี่บล็อก นี่ไง นี่ นี่ไงอุ้ยมันพุ่ง เวลาที่กองที่ว่ามันยิงระยะไกลฉี่ ตอนต้นก็เสียเลือดเยอะ ถ้าเราเสียเลือดเยอะเราก็จะ ลำบาก ไอ้เนี่ยติดไฟ แล้วเข้าไฟมันสินะได้ นี่เนาะ อุ้ย สวย อ้อ แตกหนึ่ง แตกสองแต่ร้อนมาก โดนเผาไหม้โดนเบิร์น นี่เนี่ย ดูข้างหน้านี่ไง นี่ไง ยังคอมโบเป็นอยู่ เวฟที่สี่ มีไฟกับน้ำแข็ง น้ำแข็งน่าจะทำให้เราช้าลง ไฟน่าจะทำ damage โอ้ยโอ้ย นี่เอา จริงด้วยโคตรช้าเลยเมื่อกี้ นี่ วอลุ่มเบ่งพลังแตกหนึ่งแตกสอง พลังสุดยอด เลือดกัน เย็นเย็น อ่ามีตัวเลือกให้เลือก นี่อะไรหมัดระเบิดหรือเปล่า อันนี้ตัวใหญ่ ตีแรงขึ้นแล้วกันอันนี้จะตีแรงขึ้น ใช่ไหม damage boost ใช่ เขาไม่กระเด็นได้ด้วย กระเด็นไกลขึ้นตีแรงขึ้น ไปกันต่อเลย อาจจะมีเสียงรบรถรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าบ้านติดถนนใหญ่ เฮ้ยหมัดน้ำแข็งแสดงว่าถ้าเราโดนมันตีเราจะติดแช่แข็งแล้ว ไม่รู้ เลยคือตีไม่โดน ออโตมิกเบฟ บอกได้ ไม่เน้นเวลาเราเน้นผ่านให้ได้เยอะที่สุด นี่แล้ว นี่แล้ว ตัวนี้มีโล่ฮะตัวใหญ่ด้วย ตัวมังกร ไซส์บิ๊กบึ้ม มีกัน มีกัน damage แล้วก็ กันสถานะด้วย ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะเอ้าพุ่งได้ดีกว่า นึกว่าจะนึกว่ามันจะกัน โอ้ยโดนทุบ แล้วอย่างนี้ก็จับได้ จับไม่โดนไปเลย หมัดตรงโอ้โหเราโดนสตัน ต้องชาร์จต่อยอ่ะ นี่ไงโดนทาคู่โอ้โหแต่มันหมัดคู่ พี่รอบ โอ้ย นี่ไง ทุกคน น้องอีก เบฟอุ้ยยิงไม่ทัน ว่าจะชาร์จให้มันแรงๆ โดนสอง ไม่ตาย <laughs> วิ่งไม่ได้ ถ้าวิ่งใช้ไม่ได้เลย อ้อ อืมก็เลยระยะของพวกมัน แตกหนึ่ง อุ้ยลงพื้นก่อนแตกสอง นี่น้อง เบรฟเราต้องอยู่ที่สูงที่สูงจะได้เปรียบนี่ ว่า เกิดก่อน วิลลี่เหรอ วิลลี่โอ้ตัวใหญ่ โอ้ยโดนดูด โอ้โดนกิ้งใส่ มาสิ โอ้ โมคมตัว นี่เบ่งพลังใส่เลย ขอเลือดหน่อยครับ เดินช้าอีกเพราะว่าติดติดน้ำแข็ง ปวดจะปวด เลือดอยู่ตรงไหนนะ โอเคโอเคครับโอเคขอบคุณครับ มาสายฟ้าเหรอ อันนี้ตีแล้วดูดเลือดหรือเปล่าไม่ใช่ น่าจะดูดีนะ Restore your health เออใช่ตีแล้วมันจะได้เลือดเพิ่ม คล้ายๆกระดูดเลือด ไปกันต่อฮะเวฟที่เก้าแล้ว นี่เจอตัวอะไร ถ้าผมจะไม่ผิดแบบว่ามันมีเจอพวกตัว ดี แอล ซี นะตัวแบบไกแกนอะไรเงี้ย แกนซิล่า โอ้ นี่ไง สู้กับคีออมมอนเตอร์เหรอเออ เฮ้ย แต่ เวฟที่เก้าผ่านไปเวฟที่สิบก็มา มันคืออะไรอ่ะหลุมดำ ไม่ดีแน่เราอย่าให้มันใกล้เราเลย อ๋อ ยิงกันเองทำไมแล้ว เบ่งพลัง โดน ไป อุ้ยโดน มันจะดูดนี่เราเนี่ยเลยดูดพลังงาน ตัวใหญ่ของเราครับโอ้ย นี่ไง แตกหนึ่ง แตกสอง ที่มีตีแล้วดูดเลือดอ่ะนอนไม่ตายง่ายหรอกครับอ๋อหมดแล้วเหรอ มีสองเวฟเลยนะ ตีแรงแล้วกัน ชอบไปกันต่อ เวลาดีเหมือนกันนะเนี่ย สี่นาทีแล้ว เลขสวยมากเลยสี่นาทีสี่สี่วิ Thunder Toss กับ จริงมันคนเรียกว่า Thunder Toss แต่ผมเรียก Thunder Toss ใช่ มีก็แมน โอ้ย ไม่คิดไม่ผิดด่านนี้น่าจะมีอะไรตรงกลางด้วย อืออือ บอกว่า หวดไม่โดน เบ่งพลังเลยแล้วกันอ้ออ้ออ้อโดนฟัน ไม่โดน ไม่ได้ Atomic Wave นี่เรา หลอดหมดแล้วตัวนั้น ตัวใหญ่ติดโล่ เป็นอะไรกับโล่บ้างนี่ โอ้มันลุกมาพอดี นี่พี่โกงพี่โกงแบบยิง โล่แตกแล้ว นี่เท้าคู่อันตรายแล้ว ปิดฉากในท่านี้ Atomic Wave เรียบเราโบเลยทีเดียวเป็นรูเลย หมัดแช่แข็ง ตัวใหญ่ด้วยมีก็แมนโอ้ย skin ผอมเลยฮะ นี่เลย อุ้ยท่านี้อันตรายมากเลยแบบมัน โดดตีของมันเนี่ยทำให้แบบว่าหลบไหมหลบยากมากเพราะมันพุ่งด้วยความเร็วสูง แต่ก็คงมาได้แค่นี้นะถ้าแกไม่ได้ตีแกก็ไม่มีความหมาย อุ้ยหลบได้อีก โอ้ยมันจับ โอ้โอเคมันได้ตีแล้วอ๋อเย็น ส่งฮอนคูไป แล้วเราดูคอมโบ ว่า ถ้าเราไม่ได้ตีเราก็ไม่มีความหมายเหมือนกัน ไม่นะเราตายแล้ว <laughs> มันตีแรงยัง มันตัวใหญ่เหรอ นี่อุ้ยเกือบตายเกือบตายทุกคน เกือบขีดเกือบไม่รอดโอเคเอาเลือดกลับมา อยากได้แบบตีดูเลือดอีกอ่ะ นี่แหละ ว่าจะได้มีเลือด ไปสู้กับศัตรู มันไม่มีผมคิดผิดดีกว่ามันก็ไม่มีกับดักอะไรกลาง ไม่มีภัยธรรมชาติ ไปกันต่อเลย นี่เราคนอยู่ที่สูงเลย ได้เปรียบ อุ้ยหืม มันจะไปเป็นพลังต่อหน้ามัน นี่เรา ร่วงหนึ่ง อุ้ยมันปล่อยพิษ ร่วงสอง โอเคผมเต็มแล้ว มีไฟด้วยครับ เป็นไงครับผมใช้เลยแล้วผมก็ไปรอให้มันเต็มอีกทีเลยทีหลัง แล้วมันติดไฟด้วยโคตรน่ากลัวเลยตัวเนี้ย เออก็ดีถ้าเรามี Atomic Wave แกก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่เออ นี่น้ำแข็ง ดีนะเออมันก็ตก เบ่งพลังอัดหน้า Atomic Wave ใส่ อ้อ Atomic Wave ใส่ ตีตีตีเรียบร้อย ดีว่าเฮ้ยมันชื่ออะไรนะ นั่นแหละ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ลืมชื่อไปหมดแล้ว อะไรของมันเนี่ย โอ้ยมือสั้น โอ้โดนเจาะ นี่เนาะไม่โดนหลบได้ พลังใส่อีก โอ้ยโอ้ย จับไม่ได้ นี่แล้ว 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 โอ้ย ไม่ไหวแล้วผมแปลงร่างเลยแล้วกัน Burning Godzilla ถ้าเรายิงโจมตีได้บ่อยมันจะอยู่ในร่างนี้นานๆ แตกหนึ่ง โอ้โหบล็อกได้ แตกสอง ไม่ใช่ใครอีก ตัวแม่มา ตัวมัมตัวมัมเหรอ นี่น้อง นี่น้อง คอโบคอโบบอกเลย แตก ไปกันต่อไปเวฟที่สิบแปด นี่หลอดเราก็ยังมีอยู่นิดนึง นี่แล้วกัน เอ๊ะ อันเนี้ย ไลฟ์สตีลขโมย ชีวิต เราจะไปให้ได้ไกลที่สุดนะฮะ มาดูกันว่าผมจะ ไปได้ไกลแค่ไหน สิบแปดแล้ว ไปกับมังกร <laughs> ไปกับพญานาคไฟเลยเนี่ย ผมจะไม่เสียเลือดกับมันเลย แม้แต่นิดเดียวว่าผมจะยิงไกลอย่างนี้ โคตรขี้โกงอะ ไม่โดนไม่นะไม่ไม่ โอเคผมต้องเสียเลือดแล้วล่ะ <laughs> นี่เลย ก็ โอ้ตายยากตายเย็นเหลือเกิน นี่ ต้องโดนหาง ไม่โดนโอ้โหวุด อุ้ยมันระเบิดพลังใส่ อ้ออ้อ จะเล็งตัวนี้ไปโดนอีกตัวหนึ่ง บล็อกได้ ขอเบ่งพลังมากแล้วกันนี่ไง อ้อ มันจะเกินไปแล้วนะมันจะเกินไปแล้วนะ yes อุ้ยบล็อกไม่ทัน อย่ามานี่ไง โอ้ยพุ่งชนกันหนึ่ง ประเด็นคุณไม่มี damage โหมันไม่โดนเมื่อกี้ ทีละคนทีละคนทีละคนได้ไหม โอ้เข้ามาโอ้ แตกไปก่อนเลยหนึ่งตัว แกเป็นลายต่อไป Atomic Wave นี่แล้ว ยี่สิบแล้วทุกคนเจอ พี่ตึก พี่หน้าเหลี่ยม นี่ ตอนนี้ตึกเป็นตึกก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ใช่ตึกธรรมดา เป็นตึกมีชีวิต นี่แล้ว อุ้ยบ้าเหรอ เหมือนมันติดตรงนี้ เรียบร้อย ตึกขาด <laughs> อุ้ย เจอตึกสองตัว ไอ้สกิชุดนี้ผมยังไม่มีเลยนะ skin ของตึก มันหลบได้ บล็อก นี่ไม่โดนเลย อัดอัดเต็มเต็ม เน้นเน้นได้ไหมนี่ โอ้หลบได้แล้วหลบได้มันจะไม่เป็นไรเลย <laughs> อุ้ยแล้วเล็งตัวหนึ่งไปโดนอีกตัว บิน นี่แล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง อ้าวตกมาตาย โอ้ยเอาจุดมันนี่นะ อันนี้แหละนี่แหละดี เนี่ยแจ่มเลยสุดยอดเยี่ยม ไปกันต่อเลยครับ เราจะได้ไปไกลแค่ไหนฮะตอนนี้เวฟยี่สิบ สองแล้ว นี่ไงเจอแล้วไกแกนนี่เดี๋ยวสิ สองตัวใช่ไหม แล้วเรามีดูดเลือด นี่ไงปิวไปก่อนเลยหนึ่งตัว ไม่ถึง เออวิ่ง วิ่งอืดมาก โหแล้วมันเคลื่อนที่เร็วมากอะ ตีไม่ถึงต้องหาฟาดนี่ไง ตายหนึ่ง ร่วงหนึ่ง นี่ทายเขาที่โกงเห็นพลังอาเซนาโอ้ยมันถึงด้วย อ้อ เดี๋ยวมีดูดเลือด เลือดเลือดน้อยไม่ใช่ปัญหา กดผิดท่าจะกดเอาฟาดทางฟาดแบบนี้นี่ไง นี่ไงตาตาเราบ้างเออ โอ้ยโอ้ย จับเลยแล้วกัน ตายซะเออไม่รอด เวฟที่ยี่สิบโอ้โหหมัดน้ำแข็งตัวใหญ่ งั้นตัวใหญ่ตัวใหญ่ยักษ์ กดหรอ ยิงไม่โดนไงนี่คือยิงไม่โดน เดี๋ยวเรา โอ้ย นี่ ตรงอีก อุ้ยมาข้างหลังอีก หลบได้ ผมผมไม่เก่งหรือมันโหดอ๋อ อะไรครับพี่นี่ นี่แล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายเราแปลงร่างสู้เลยรักกัน ตัวสุดท้ายของด่านเนี้ยนะฮะ S นี่ไง นี่แล้วเรียบร้อยกลับร่างเสียไปนิดหน่อย มีอะไรให้เล่นไม่มีดูอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ รีบจับมือน่าสนใจนะฮะเนี่ยลองดูสิ อะไรอ่ะเหมือนแบบว่าเรียกกำลังเสริมหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่านไม่ทัน หรือว่าแบบว่าจะมีศัตรูแล้วก็ได้ศัตรูเป็นพวกหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ เวฟที่ยี่สิบสี่แล้วกลับมาที่กองทัพเหมือนเดิม อ่าเจอคู่ปรับ เมกาก็ซิล่าฮะ อ๋อ นี่พวกเราเหรอเฮ้ยพวกเราจริงด้วยวะ ใช่ว่าจะมีเพื่อนอยู่ราวนี้ สวยมีไกแกนเป็นพวก บอกว่า เอ ไอ มันจะโหดนะ บอทบอทไกแกน โอ้โหคอมโบของจอย รู้มัน แต่มัน เรื่องสิบสองเอ้ยไม่ใช่ นี่ไงดันเพื่อนไปชนเฮ้ยจีเนียส ไปเลยเพื่อน เอามัน นี่อ๋อ โอ้มีการคอนซิลาน่ากลัวมาก ตัวบักเอกอะโอ้ย ถ้ามันจะวุ่นวายใครเราจะชนะได้ไงเนี่ย ต้องเก็บทีละตัว อุ้ย ออโตมิกเบะไม่โดนใครไม่นะใครแค่เราจะตายแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย โอ้ยฟ้าผ่าก็จะเอาหางฟาด เรียบร้อยลงหนึ่ง ตัวหนึ่ง มานาไกแกน อ๋อไกแกนมีหลายชีวิตเหรอ รู้มัน มันได้แค่หุ่นตัวใหญ่ตัวเดียว ไม่กลัว โอ้โหอุตส่าห์บล็อกแล้ว ไม่นะไกแกน ต้องช่วยเพื่อนของเรา ปึ๊ดนี่ไง โอ้ มันหนาวไปไหมมันหนาวมันเย็น มันเดินไม่ไหวนี่ไงบล็อกได้เหรอ มาเลยเดี๋ยวขอร้อนๆเลยนะ ร้อนๆเลยโอ้ เราจะตายแล้ว นี่แล้ว ร้อยกลับมา ไม่เป็นไรนะเพื่อน โอ้ยอยากได้เลือดข้างบนน่ะ เลือดอยู่ตรงไหนเนี่ย เลือดอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนนี้ทุกคน เอาเลยไม่ได้อะ เอาอะไรดีทุกคน หมัดแล้วกันน่าจะเป็นหมัด คลื่นหรือเปล่าผัก อ๋อทำเป็นคลื่นสร้าง damage เหรอเดี๋ยวต่อยจริงเหรอ ว้าวว้าวว้าวผัก มาก่อนนะเพื่อน ไปเจอกันรอบหน้า นี่ก็มีประโยชน์อยู่นะ นี่เรียนยี่สิบหกแล้วฮะ เจอตัวอะไรเจอกับผู้บ่าวเป็นคนหนึ่ง Destroyer ญี่ปุ่นเขาเรียก Destroyer มาสิ สีเขียวด้วยหน้าตาไม่คุ้นเลย มันมีสีเขียวด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ เออขึ้นมายังไงนี่ เท้าคู่อุ้ยดูดเลือด เรียบร้อยโดนขึ้นตีไม่โดนหรอกแต่โดนขึ้น โดนขึ้นกระแทก ตัวใหญ่ เออยาตัวใหญ่ นี่ขี้โกงขี้โกงข้าอยู่สูงกว่าเจ้า <laughs> ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า โอ้ยโดนดูด นะ แล้วตึกถล่มเลย แต่ข้าก็ยังอยู่สูงกว่าเจ้านี่แล้วนี่ นี่ไง กะก็ยี่แปดได้มั้ย ดูผิดฮะดูผิดขอโทษขออภัย นี่มัน ตัวเรา แต่แค่สีแดง ซื้อใครโหดก่อน โอ้มันจับ มันมีโล่อะ มันต้องการโล่ เรียบร้อยแต่ มาแค่นี้แหละนะ แบบของก๊อป เออจ้ะใช่ใช่ นี่ไงซ้ำด้วยเท้าคู่ อ้าวแล้ว นี่มัน ก็อดซิลล่ากอปกับก็อดซิลล่ากอปตัวนึง <laughs> มันตัวใหญ่คู่เลย เราจะรอเลยล่ะต้องใส่มันแล้วล่ะ แล้วเบ่งพลังนะ เน้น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 โล่ยังไม่แตกอะ เน้นเน้นเลยนี่ อีกทีนึง เบ่งพลังสู้เหรอ อู้เกือบตายแล้ว ตอนนั้นเกือบตาย เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง แก ไม่โดน นี่แล้ว บล็อกได้ บล็อกได้เหรอบล็อกได้เหรอจ๊ะ ไม่ตาย ห่างฟาดเต็มหัว อ๋อเก็บเลือดหน่อยนะครับ เต็มแล้วเหรอ หมัดอะไรมาสายฟ้าอันนี้จะหมัดระเบิด หมัดสายฟ้าแล้วกันเอาไปแบบ stun stu lightning burst สาม อยากเป็นเทพเจ้าสายฟ้า มาที่สามสิบแล้วทุกคน ว้าว อุ้ยไกแคน อุ้ย มาห้องกันสามตัวเลยเหรอ บ้าบอ มันจะไหวไหมเนี่ยอ้ามาถึงเราเนี่ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยตัวนึงก็เดินช้าตัวนึงก็ร้อนเหลือเกิน ตัวนึงก็หยุด หยุดแล้วดิเราจะไหวไหมเนี่ยผมว่าผมอาจจะมาได้แค่นี้ก็ได้ โอ้ โอเคเชื่อแล้วโหมดนี้มันยากจริงดูพวกนี้ดิ เดินไม่ออก <laughs> เดินไม่ออกติดน้ำแข็ง ติดสโลว์ มันจับอีก รู้งี้ผมเก็บไอ้ตัวใหญ่มาเล่นดะในอันนี้ดีกว่า เบ่งพลัง ไม่โดนอะไรเลย ตายดีกว่าแอ <laughs> ผมผ่านมาได้เพิ่มแค่ด่านเดียว ก็เท่าเดิมนี่หว่า โอ้ช้ากว่าเดิมด้วยโอ้เหลือจะเชื่อ ผมเข้าใจแล้วทำไมผมแพ้โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาเล่นใหม่ สำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ